โชคดีนะฮะถ้ามีนะ ถ้ามี
ถ้ามีให้
ไม่มีการเช่าอะไรไม่มี นะครับมีแต่แจกหวังให้ทุกคนมีความสุขถ้าศรัทธาจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ศรัทธาหลวงปู่หลวงพ่อองค์นั้นจริงๆนะครับ อาจารย์หนุ่มที่ คนโทรมาเนี่ยคนติดต่อเรามาเนี่ย เราให้ข้อคิดเขายังไงในการบูชาพระในการ เป็นคนดีในการอยู่ในสังคมอย่างมีประโยชน์ ในการ ศึกษาเครื่องรางของขลังเหรียญต่างๆเนี่ยเราทำไงเราอาจารย์หนุ่มแนะนำเขายังไงที่เขาติดใจหรือว่าโทรกันมาแบบกระหน่ำเลย
ผมยกตัวอย่างนะผมก็บอกผมก็ ศึกษาไป ถ้าผมอันไหนที่เขาเก่งกว่าเราผมก็ ศึกษาว่าพี่ครับอันนี้จุดนี้เป็นไงบ้าง เมตตาด้านไหนเครื่องรางเนี่ย เมตตาด้านไหนบ้างเขาก็บอกสองประโยคอันนี้เมตตานะ เขายกตัวอย่างอย่างขุนแผนเนี่ย ขุนแผนเนี่ยมันมีสองอย่าง ทางผู้หญิง ขุนแผนเมตตาก็มี ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเป็นขุนแผนละเก็บเงินกระเป๋าเอาแฟนขุนแผนแล้วเงินก็ไม่อยู่ อันนี้มันอยู่กับตัวเราใช่ไหม สิ่งที่ทุกคนไม่ว่าขุนแผนอะไรไม่ว่าพระอะไรนะมันอยู่ที่ตัวของเราเอง อ่ะ จริงไหมผมยกตัวอย่างนะต่อให้สมเด็จราคาเป็นสิบสิบล้านเนี่ย ถ้าเราทำไม่ดีก็ พระก็ไม่ปกป้องป้องภัยได้ เราก็ต้อง รู้ว่าผมก็ศึกษาไปนะ ก็จริงนะ
อันนี้เป็นตัวอย่างให้ผู้คนที่เขาจะได้มีกำลังใจเขาจะได้ นะครับเพราะว่ารายการเราก็ไม่ได้หวังเรื่องเงินทองอะไรอย่างที่ว่าให้ทำให้เกิดประโยชน์นะครับเชิญอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ ใช่ อย่างผมเนี่ยนะอย่างบูชาพระเนี่ย ผมจะเข้านอนผมต้องสวดมนต์ นึกถึงครูบาที่เรานับถือ ไม่ว่าทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ทุกอย่างอะ ก่อนนอนไม่ว่าจะออกไปทำงาน ผมก็ ไหว้พระครูบาอาจารย์ขอให้อะความสำเร็จอะลุล่วงไปด้วยดีเป็นวันๆไม่ใช่ว่าขอตลอดขอให้วันนี้อย่างเราทำอะวันนี้ให้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก็เหมือนพระนั่นแหละ